อี พี ต่อไป
บ่แม่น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 
แม่นบ่ ตัวข่อยเด้บ่ทันได้เมาเลย
ยามมื้อเช้าตัวกินเฮา
บ่แม่น
ยามมื้อเช้าตัวอ่าเฮากินตัวใจ
บ่แม่น บ่แม่นยามมื้อเช้า
เฮากินตัว
ตัวจ่ายเฮากินโอ้บ่แม่น
อ๋อเจ้ากิน
เฮากินตัวใจ
บ่แม่นบ่แม่นเออเฮากินตัว
ตัวใจ
ใจหอด
จ่ายเออ
เออ
ยามบ่ายตัวใจเฮากิน
ตัวใจเฮากิน
เออ
เออมันจะถือ
เออ
เออนั่นล่ะ
อ๋อ เอาไว้ได้เอาไว้ก่อน
สรุปเนี่ย
เอาไหมอะไรไหม
ยามมื้อเช้าอ่ะ
เฮาเฮา
ตัวใจเฮากินเออยามมื้อเช้าเอ่อ
บอกมาเฮา เฮา
เฮากินตัวใจ
เฮากินตัวใจหอดยามบ่ายตัวใจเฮากิน
ตัวใจฮอนยามบายตัวใจเฮากิน
เออ
มันต้องสตาร์ทด้วยเฮาก่อน
แม่น
หอดยำแรงตัวแพงเฮาลิ้น
เขาจะวิ่น ใจ
หอดยามบินแบก
บายตัวใจ
กันเมื่อ
ฮอนยามแรงฮอนยามแรงอ่ะตัวตัวแพงเฮากิน
ตัวแพงเฮากิน
เออ
ฮอนยามลิ้นเฮากินตัวแพง
เออ
ก็สรุปก็มีแต่กินเลยอย่างเดียว
เออ
เอาไปใส่ได้ดิ
เออ
หอดหอดยาม
บ่บ่อันบ่หันมันฮอดยามมื้อเช้า
กิน
เฮากินออกสตาร์ทด้วยเฮาก่อน
เฮากินตัวใจ ฮอดยามบ่ายเฮาจ่ายตัวกินฮอดยามแลงตัวลิ้นเฮากินโอ้ตัวหยังก่อน
ตัวแพงเฮาลิ้น
ตัวแพงเฮาลิ้น
พอจ้างวินตัว
ฮอดยามวินตัวลิ้น
ตัว
ตัวลิ้นเฮากิน
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
ฮอดยามแรงตัวแพงเฮากิน
เออ
ฮอดยามลิ้นเฮากินตัวแพงเออ
เออตัวแพงเออ
ตัวแพงเออนั่นแหละกลับไปกลับมาสรุปเพียงแรกก็คือไม่ได้กินเขากินนะนะเออมันเดี๋ยวแหละ
เออ งงบ่นี่ งงกับเกาหัว
เอาสิใส่หอดยามนี่มื้อนี้ไผใจ
ไป ว่าปันไหนบ่ไกลปันไหน
สวัสดีเจ้าภาพ
บ่อยู่อยู่อยู่เฮือนอยู่
เจ็บ
เออดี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 
บ่บ่ไกลปันไหนครับ
อันนี้เอ้สิลงลงเทปเลยบ่นี่
อยู่ในเมืองอีก
สิพักขอนแก่นบ่ขึ้นนี่
อย่าฝากฝากไว้นะ
อืมอย่าเป่าปาก
ฝ่ายว่าอย่าว่าตาย
ตายเลย
ถ่ายเลย
ปาก
เขามีสแกนอยู่
ไม่สแกนอยู่ป่ะ
มีมีมี
ครับมีสแกน
มีสแกน
อ่าอ่า
มันคือกับมี
บ่
ใส่ใส่
นี่นี่
อ๋อเออเออนึกว่าอะไรสด
บ่บ่แม่นไลฟ์สดถ่ายคลิปไว้
อืม
ถ่ายคลิปไว้
หมายถึงว่าสัมภาษณ์หลวงพี่
ว่าจะพาไปกินตลาดหุ้มผักคุณน้ำพอง
อืม
มีบางผักให้อยู่
อืม
พอยำเศร้าถูกกินเท่าใจ
อืม
อ๋อย่ำใบายตุดใจห้องกิน
ตกยามแลงตัวลิ้นเออเฮา
มั่วหน่อย
ตัวนี้นะ
ลิ้นตัวหยังก่อนตัวลิ้นเฮา
ตัวแพง
ตัวแพงเฮาลิ้น
เอาเจ้าผู้จู้บ่
ตัวแพงเขากิน
เออตัวแพงเฮากิน
ผมกินอยู่ครับ
โอ้กินแม่
หอนยามลิ้น
นี่นี่พักได้ไรนี่
เขากินตัวแพง
เจ้าสิไปใช้ป่ะเนี่ย
เออถูกต้อง
ไทยอยู่บอกให้ไทยอยู่บอก
บ่บ่ทำ
นี่ได้พี่ได้ครับ
อาจารย์ครับมัน
มีมีอยู่นี่
ผมไทยหลุมมันจากหลุมนะครับ
เอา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 
ตัวแจกแดกตับอ่ะ
ได้ได้
กินให้เบิ่งจักตอนหน่อยนะ
เออต้องต้องต้องในเรื่องของแท้เอามาสแต็กแดกตับตามในติ๊กต็อก
จะแตกแดกตับ
อัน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 สแต็กให้เบิ่งจักตอนหน่อยนะ
นะครับ กินกิน
เออ
มามาเก่งเวียนนั่นนะ
เอาไปไป
ขอกับอาจารย์อิดเราจะคอนเซ็ปต์เราต้องสแต็กแดกตับต้องใส่จุ
อืมเอาเอาเอา
ต้องใส่จุ ตรงนั้นสีตัวมันจังสีแมนเนาะของแถมมันถือเสือนบ่แมนได้ขออนุญาตได้อาจารย์เด้อ
อืม
สแต็กแดกตับครับ
อยู่หูแห้งไร
เกียร์ อ่า
โอ้กินไปแดงเลยเนาะ
กินไปแดงเลยว่าว่าเอิญเนี่ยมันเนี่ย
เฮ็ดแนะนำเฮ็ดอีกช่องหนึ่งเด้อ
ฮะ
เฮ็ดอีกช่องหนึ่ง
อืม
สแต็กแดกตีนที่นี่
สเต็กแดกตีน
ตีนไก่ตีนเป็ดตีนงัวตีนหมีตีนหยังไปกินให้มันหมดสุตีนเลย
อ๋อ ตีนเมีย
รายการตีนอย่างเดียว
ถามว่าเจ้ากินดิบบ่
สแต็กแดกตีน โอ้ย
บ่ บ่บ่ว่าถามว่ากินดิบเนาะ
เออดีเนาะไอ้
เอ้า
ถามว่าไปร้านไหนไปร้านก้อยเนาะ
ก็สิหาตีนยากแล้วบัดนี้
ก็คิดเบิ่งว่า
เอาผมบ่ครับ
คอนเทนต์นี้มันจะกินเฮาก็จดมาเบิ่งไล่กันมาเบิ่งให้มันได้จัก
ก็เลยบอกว่าโอ้ยอย่าว่าสั่นผมบอกเลี้ยวเบิ่งหน้าผมมีเบิ่งบ่ออก
ให้มันได้จักสิบ ยี่สิบคลิปจังซี่พอแล้วก็คอนเทนต์ต่อไปก็สแต็กแดก
บ่ต้องสอบ
จะเอาจะตับอย่างเดียวเอาแนวอื่นนำ
คือกันครับคือคือกันกับเล่นดนตรี
อ๋อ
คอนเทนต์นี้คือสแต็กแดกตีนเด้อรายการต่อไปสิหากินตีนก่อน
คือเจ้าขอผมนี่ขอไปเล่นทุกแนวเด้อยกเว้นหมอลำ
เออเออ
พักตับไว้ก่อน
ไอ้ร้องบ่ได้
เออ
ไปหากินตีนก่อนจังซี่
บ่เล่นอยู่แล้ว
เออเนาะ
อ่าพักตับก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้สิไปหากินตีนมื้อนี้สิไปตีนตีนงัว
อ่า
ตีนไก่ตีนเป็ดทอดหยังก็ไปกินที่นี่
เออเออดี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 คอน
อ่า
เจ้ามาอยู่กับมัน
แม่นบ่
หัวหน้าโดนไปอีก
เออ
พักตับก่อน
พักตับพักตับ
สแต็กได้ตับได้มันเลี่ยนมันไปแดกตีนกันเด้อพี่น้อง
กำลังจากเฮ็ด
สแต็กแดกตีน
เด้อ เออสแต็กแดกตีนคอนเทนต์นี่
ที่ที่เขาไปพ้อกันอยู่ทางปูนบ่
แม่นแม่นครับ
เป็นช่วงอะไรคอนเทนต์พิเศษ
จะถ่ายรูปมาแต่จะหลายบ่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เห็นปะ
โพด
แมนแมนแมนเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
เรายังคือเก่าเนาะไทยยังคือเก่าคือเก่า
เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ช่องมันช่องนี้อยู่แล้วแต่ว่า
บ่บ่ไอ้ก็
แต่ผมมาเฒ่าลง
คอนเทนต์มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
แต่งตัวเป็นผู้เฒ่าแล้ว
เออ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 
ถ้าถ้าถ้าไปไล่กับมันได้กินแต่ตับมันมันก็นั่น
ว่ามันพาไปเด้ตั้งการแต่ง
แต่ไอ้เราคือเก่า
ต่อไปรายการตีนขางัวตีนงัวเปลือเลย
ตัวเนี่ย โจไม่นะ ยาโจยาโจ
เอามาเฮ็ดหยังกินได้แน่จังซี่นะ
บ่ได้ยินมัน
แมน
เอาใส่
ตัวมันบ่
แมนแมน
เออ
มันบ่
วง
ผมก็มาแต่งเป็น
ในการ
แม่นปะ
ยายผมได้ไดบ่แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
เอ
<laughs> มันสิมีแนวเรียนหลายอะนะ
อ
เอาความเจ็บเจ้าของ
เออแมนแมน
แม่นปะ
นี่กันล่ะ
แมนแมน
เออ
ก็เลยจะเอาหาอันเปลี่ยนตุ่มหูไว้เอาล้อจักรยาน
ตอนนี้ เบ้าเฮ็ดรายการว่า ช่องบ่าวตะกอนคนมักเลาะเลาะไปใช้พ่อยัง เบ้าถามไปตะพื้นตะพื้เออ
อืม
มันจะได้กว้าง
ครับ
ด่าฮอดนายกนั่นคือ
เออ ที่ดาไล่สดโอ้
แต่ว่า
คนมึก
อืม
เราก็เสียตนศาสตร์ที่ตนศาสตร์เล่า
อืม
นายกก็ได้
อืมจากนั้นเขาจะไปวะเนี่ย
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะนายกนายก
เอาอันบัด
เทศบาลเทศบาลเนี่ย
พงษ์นายกพงษ์มันเนี่ย
ลูกลูกลูกน้องแต่ละคนไปหาไปเยี่ยมยามถามข่าวกัน
ก็ไป ไปอยู่ครับ
รู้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 ละลายจังซี่นะ
แม่แม่ก็มา
ไอ้นั่นเป็นไดอัน
อายังก่อน
หาดูอยู่
เควินเป็นไดนะ
เราเพลงสปาเอ่อสปาบ้านนาเนี่ย
ไอ้เอาอ่อยเอาอ่อยเปิดร้านส้มตำ
ไอ้เอ็ด
ครับ
เควินเป็นไดนะ
ที่วินก็บ่สำบายอยู่กาสินไปเยี่ยมมาแล้วครับ
บ่
เพิ่นก็ไข้ขึ้นเพิ่นมือเพิ่นงออยู่สิเป่าแคนบ่ได้
เป็น เป็นเก่าเก่า
โรคเก่า
โอ้กินแห้งแล้ว
เป็นเก่าหนัก
เก่าเป็นเก่า
บ่มือมืองอนี่เป่าแค่ได้อยู่แต่ว่านับลูก
ก็เห็นแต่พูดได้ ช่อนช่อน
ชีวิต
บ่ได้
อืม
มีแต่คนช่อนพยายามได้ไปหาช่อนเลยปะ
อ๋อ พี่ช่อนบอกเราก็แวะมาหาผมดูอยู่
อืม
ก็อยู่
ยุ่งเทพ
ครับ
มุกมุกเจ้าอันอันพ่อใหญ่หม่ำมีเมียน้อยกับมุกอันกลุ่มเงินลูกน้องอันมันความจริงเหรอ
โอ้ยสิวางไงเนาะแต่ว่า มันว่าจริงมันก็สิว่าจังไดครับว่าบ่จริงก็สิว่าอีกจังไดอีกล่ะ เอาห้าสิบว่าสิบอ่ะ
ถือว่าข่าวร่วงเลย ถึงข่าวร่วงเหรอ
ซ้ำซ้ำกันกับถามไอ้
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบว่าสิบอ่ะ
ถามผม เออเอ็ด ซ้ำกันกับเจ้าถามผมว่างั้นนะว่า
เฟกนิวเฟกนิว
มุเจ้าได้ผิดกันบ่มุเจ้าใช่ไหมครับ แต่พอว่าผิดเอาจักเที่ยวซั่นดอกว่าสิว่าอยู่หั่นก็ไปไหมนะมุเจ้าผิดกันจักเที่ยวคนเฮ็ดงานนำกันมันบ่มีหรอกว่าสิราบรื่น
เออ อืมก็
ยามบ่ถือใจกันมันก็มีเป็นธรรมดา
อืม
อืม
คนอยู่นำกันประมาณยี่สิบกว่าปีบัดนั้นเนาะบานยามออกฉากยามออกหยังจังซี่นอนหลับคาฉากนอนหลังจังนี่โอ้ยว่ามันสิฆ่ากันห่างเที่ยกันอะไรทั้งพวกพวกกลุ่มพวกผมนี่ล่ะกลัวงานมันสิมาได้ดีนะครับ
ลุกกันบ่ตื่น ครับ
โอ้กลับเข้าไปเบิ่งเจ้าของเนี่ยอยู่ใน YouTube อยู่ในช่อง YouTube ท็อปไลน์เพิ่นเอามาลงนี่จนจนจำบ่ได้ว่าจักหยังเป็นหยังเลยนับนับเรื่องต่อก่อนเหมือนกันนะ
ต้องแต่แม่เขามี ภาพตรงหลังเนาะไปไทยเนาะ
หลาย
ไปกินเนาะลงตัวถูก
ปีปีผมนั่งเบิ่งเบิ่งไอ้
ด้วยเราด้วยแล้ว
ไอ้ไอ้แพร่ไหมคักๆนี่ปี ประมาณปีสี่สามนะครับ
ช่วงนั้นฮอตที่สุด
ครับแม่นครับคือปีปีปียุคทองในปี
เอ็มร้อยห้าสิบเอ็มร้อยห้า
ปี
โอ
สิบ
สี่สามอะครับปีนั้น
เคครับพี่น้องครับ เอาปากคำข้อสำเนียงเรื่องพี่น้องเด้อ
โอ้แลนอยู่ไกลไปได้ขี่มอเตอร์ไซค์
ที่ที่ไปไป
บ่เสียดอกบ่เห็นมือกลางๆแหม่มือ
เอามังหันรักษานครปฐมติ
นักสวรรค์
สวรรค์
อ๋อ
บ่แม่นอันนี้ดูถ้าโตแท้ต้อง รักสาวนครศรีธรรมราชบันทึก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ที่กดติดตามเด้อโอ้ยขอบคุณหลายๆที่ให้รางวัลมานำพร้อมนะครับโอ้ฝากไว้สำนี้ล่ะเดี๋ยวไอ้เพิ่นไปสั่วไก่ต่อนะครับขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครัับ
บ
แพ้แพ้
ใส่ขวด
ซอยงานที่ร้านเราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ยฝากฝากติดตามช่องไอ้นำ
จากแล้วจะเขาสิติดตามบ่ติดตามเฮาบ่ฮู้จัก
เพลงไหมเพลงไหม
เฮ้ยติดตามมีมีแต่แฟนคลับ
แล้วเพลงใหม่เพลงหนาใหญ่
เพลงไหมเพลงไหม
นี่แฟนคลับไอ้
เออเพลง
ถามหายายยายสุขความแม่น
เออเมียหนาใหญ่ปกติเพิ่นติดตามช่องของอาจารย์
เอาเพลงไหม
ช่องมันของทองเรคคอร์ด
บุญล้อมช่องมันต้องถอน แต่ว่ามาติดตามช่องลูกแพร
อืม
อาจารย์บุญล้อมแล้วบ่แบ่งส่วนแบ่งผม
<laughs>
บ่ที่มามื้อนี้มามาไทยสแต็กแดกตับมาแล้วถ้าเดี๋ยวเบิ่งคลิปเต็มๆคลิปม่วนซ้ำใดไปเบิ่งในสแต็กแดกตับเด้อพี่น้องแล้วก็ติดตามช่องคนหลังครัวของยายโจนำเด้อครับ
นี่มีแต่ผู้มีช่อง
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
มึงเห็นยังอ่ะ
นางทีของหัวหน้าเลยแล้ว
ได้คลิปเลยวะ
เออได้คลิปเลยนางทีหัวหน้า
คนคนดูคนเมื่อกี้สองร้อยเกือบสามร้อยดิ
ปัง
อันนี้ยังได้อยู่นี่อ่ะขอเพลงของพี่อีทหน่อยจ้า
ในติ๊กต็อก
ชาวนากับงูเห่า
ขอเพลงของพี่อีทชาวนากับงูเห่า เฮ้ยคนละ
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน
คนละคนละคนคนละ คนละคน
คนละคนคนละคน
จริง
อีกนั่นอีกอีทนั่น
คนละคน
ๆยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป
เอามังหันคือเป็นไหมไทยอยู่
ฉันขอแค่เพียงเวลาหน่อยได้ไหม
รอ
เอาเสียงไหมไทย
อยากเล่า
ไอ้ไอ้เสียงเสียง
เอาเสียงไหม
อยากเล่า
เสียงอยู่ใส่เสียง
อยากเล่า
อยากเล่าเอาเราให้เล่า
เอาคนละแก้วละไอ้
เสียงอยู่ใส่
สำเร็จก็เด้อพี่น้องเด้อสำเร็จก็เด้อ
โอโมกจีนี่อยากเล่า
มุกลายเนี่ยเนี่ย ลาย
ได้อยู่
เออ
โอ
เออ้เขาส่งดอกไม้ให้จังหวะลายมื้อนี้ไหมได้ดอกไม้จังหวะลายเมื่อกี้นี่
บ่ได้ดอกยังอ่ะ
รีออกในเด้อครับ
เอา
จันครับ
ยังไม่จัน
ดอกพนา
โอ้ลิ
ไม่จันลงมา
ดอกพนาพนา
ดอกพนา
อัน
ดอกพนานางนานาเราที่
รายการรายการสแต็กแดกตับมาเนี่ยมีเสื้อมาแจกบ้างป่ะเนี่ย
เออ
ไม่แจกกระถอดให้
<laughs>
ไม่แจก
นี่เด้นี่เด้
ไม่แจกกระถอดให้รถตัวเดียวนึง
เอาที่ไอ้ไปเลยเด้อผมไอ้เป็นบ่ใส่
นี่หยังอ่ะ แม่หยัง
หมวกกับเสื้อกับขนม
หาเว้าอะไรมันเป็นอย่างที่บ่ใส่
เอาใส่อยู่ด้วย
บ่ใส่
เอาเอาไว้ทางน่ะ
ถ้า
โอ้ยผู้ชายบ่
เผลอ เออถ้าเผลอปุ๊บเลยถ้าจะเอาวิดออกปุ๊บแล้วใส่ปั๊บเราได้หมวกกันนะอืม
ให้ลูกพี่เพิ่น
แต่ว่าเขาเขาเตะบอลจบออกจากสนามแล้วเขาถอดเสื้อเปลี่ยนกันได้ไหม
อันนี้
อันนี้นี่เอา
ได้ป่ะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยขนม
เออเปิดเปิดเปิด
มาเตี้ยมาเตี้ยกันไหมเนี่ย
กินแก้แก้เราเนี่ย
เอามาซิมมาซิม
บอกว่าจากกล้องก็รู้ได้ว่าแซ่บว่าแซ่บ
ไล่เพิงมาเนี่ยเจ้าซียังกว่าอันไอ้วัว
ตุยตุยครับ
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยไล่เพิงมาเนี่ยไอ้ตุ้ย
นิ่ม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 โอ้ถึงมาหลายแต่
นิ่มนิ่ม
เพิ่ง เพิ่งอยู่ในห้างมันเสร็จเนาะ
โจ้เบียร์ยังบ่ได้โจ้
โอ้
เปิดมากินได้ครับมันหลาย
เอา
ก็คือกินที่
เอามาหลายแต่สินค้าแม่นหยังนี่
ไม่หลายรส
ปาด
อันนี้รสเอียง
เอาเอา
โปงลางข้าวแตงโปงลาง
มาคนละห่อเอาคนละห่อ
อันนี้คือนี่แบบพริกน้ำ
โอ้นี่บ่
รสลาบอันนี้รสก้อย
โอ้ เห็ดเห็ดสินค้าขนมพร้อมตัวนี้
จำได้แล้วจำได้แล้วเนี่ยคนที่ออกอิชิตันตัวนี้
อย่ามาเลย
อืม
อย่ามาบ่ไปเอาที
เขาแตนที่เขาแตนที่ล่างนี่บ่ได้หากินง่ายๆเด้นี่
ครับ
เป็นยัง
โจ้โจ้
เพิ่นผลิตอาทิตย์ละซอง
โจ้ไอ้ว่าแล้ว
ว่า
อย่ามาเพิ่นเลย
เพราะว่า
บ่ยอมไปเอามาอีกกองไหมมาเปิดของลูกแพทย์เนี่ยแล้วอยู่ในแจ
มันมันบ่แม่นเด้นี่ มันบ่แม่นใด
มันบ่แม่นได้
มันบ่แม่นใด
อย่าว่าเตรียมมาทำนี่เด้อ
ฝากไอ้ซัมนี่
นั่นว่าแล้วตัว
คนอื่นมาฝาก
เอาผู้ประสานงานมาโทรมาหากับบ่คิดฮอดจักหน่อยนะน้องเออ
ผู้ประสานงานมาบ่ถูกเวลา
บ่ได้ใดนี่บ่ได้ใดมันบ่ได้ใดเด้บ่ได้ใด
เปิดไปเบียร์โจ้
บ่ได้ได้บ่ได้ได้
เอา
อันนี้ก็อยากได้เกลือก็อยากได้ไหนเนี่ยไปใส่เห็ดข้าวนี่เอ้ยสามคนสี่คนนะข้าวนี่สุดยอดเด้เขาออกคอนกล้องผมผมว่าพี่เด้
เขาไม่จ้างเขาเพราะเพราะเห็นสแต็กแดกตับ
ไม่ไม่อีกสักหน่อยท่านก็จะได้ยินคำว่าพักตับไว้ก่อน ต่อไปจะเป็นคอนเทนต์สแต็กแดกตีนในช่วงนี้ก่อน <laughs> พักตับ
รสชาติของอ่าปรุงข้าวแตนปรุงรางนี่
อันนี้
มีทุกอย่างมีทุเรียนมี
ครับ
สาหร่ายมีรสลาบมีต้มยำกุ้งมีไม่มีอย่างเดียว
อ่า คือ
รสชาติที่ดี
อะไรนะพยานที่สลายเอามาจากโรงพยาบาลสลาย
อีสาน
เข้าเข้าเข้า
เมลี่นาจังเหมือนขี้กัน เหมือนช่างว่า
เสลียด
เขาอันไอ้อิด
ลาบเท่าลาบเท่าผมเสีย
ไอ้อิดเขาเจ้าไปเจ้าไปผูกผูกวัดอันวัดวัดไหนไว้
อะไรอย่าง
เขานี่ไม่มาเห็ดเห็นไหมเขาแห้ง
เขาแห้งเขาแห้ง
เขามาจากวัดไหน
บ่บ่บ่เฮ็ดเฮ็ดเอง อันนี้มุกใดเนาะนี่
<laughs>
เขาแห้งลงคอเพราะมีสบายบ้านเรา พี่น้องซิมเบิ่งครับ
เอา
เข้าเข้ากับกี่ไข่น้ำมันแตกต่าง
แป๊บนึงนะครับ
บ่